โอ้โอ้ยเกือบไปแล้ว ถ้าเรือโดนพายุซัดจมหายไป จะทำยังไงเนี่ย
ไม่ต้องตกใจ ถ้ามีประกันภัยเรือประมงพื้นบ้าน อุ่นใจแน่นอน
อืม ประกันภัยเรือประมงพื้นบ้าน คืออะไร
ประกันภัยเรือประมงพื้นบ้าน เป็นการประกันความเสียหายของตัวเรือ และการเสียชีวิตของผู้เอาประกันภัย และลูกเรือครับ
อืมเหรอ ดีมากเลย แล้วเราจะได้รับการชดใช้จากประกันภัยอย่างไรบ้าง
จากกรณีที่เกิดพายุโซนร้อน ปาบึก เคลื่อนเข้ามาบริเวณอ่าวไทยอย่างรุนแรง ทำให้เกิดคลื่นสูง ซัดเรือประมงได้รับความเสียหาย และมีผู้เสียชีวิต รัฐบาลจึงให้สำนักงานคปภ.จัดทำกรมธรรม์ประกันภัยเพื่อกลุ่มชาวประมงเรือพื้นบ้าน ซึ่งเป็นกรมธรรม์ประกันภัยที่ได้รับการสนับสนุนเบี้ยประกันภัยจากรัฐบาล สำหรับเรือประมงพื้นบ้านขนาดไม่ถึงสิบตันกรอสที่มีการจดทะเบียนเรือกับกรมเจ้าท่าโดยจะได้รับความคุ้มครองความเสียหายหรือสูญหายของเรือหรือการเสียชีวิตหรือสูญหายของผู้เอาประกันภัยกับลูกเรือประมงของผู้เอาประกันภัยทั้งในขณะออกเรือและจอดฝั่งอันเนื่องจากอุทกภัย วาตภัย พายุ คลื่นลมแรง คลื่นซัดชายฝั่งแผ่นดินไหวและสึนามิ
โอ้โห คุ้มครองขนาดนี้ ต้องจ่ายเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ต้องจ่ายครับ เพราะรัฐบาลจะเป็นผู้สนับสนุนจ่ายเบี้ยประกันภัย สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อลำ ชาวประมงก็จะได้รับความคุ้มครองตามนี้ไปเลย หนึ่ง ค่ากู้เรือ หนึ่งหมื่น บาทต่อลำ สอง ค่าซ่อมเรือ หนึ่งหมื่น บาทต่อลำ สาม ค่าชดเชยเรือ กรณีเรือประมงสูญหายหรือเสียหายจนไม่สามารถซ่อมแซมได้ สองหมื่น บาทต่อลำ และ สี่ ค่าทำศพ หนึ่งหมื่น บาทต่อลำ
ว้าว แบบนี้ต้องรีบไปขึ้นทะเบียนเรือประมงกับกรมเจ้าท่าซะแล้ว เพื่อจะได้รับการสนับสนุนค่าเบี้ยประกัน และได้รับความคุ้มครองเมื่อเรือเกิดความเสียหาย
เยี่ยมเลยครับ สำนักงานคปภ.มีความภาคภูมิใจที่ทำให้ชาวประมงพื้นบ้านได้เข้าถึงและได้รับความคุ้มครองจากระบบประกันภัย ชาวประมงทุกคนอย่าลืมไปทำประกันภัยเรือประมงพื้นบ้านเพื่อความอุ่นใจกันนะครับ